สวัสดีครับ ผมชื่อนายธีรโชติ วรรณพฤกษ์ เอกชีววิทยา นักศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง วันนี้เราก็จะมาแนะนำการใช้สื่อการเรียนการสอนชื่อว่าสื่อชื่อว่า Cell Bingo นะครับ วิธีทำวิธีเล่นก็จะเป็น ให้นักเรียนครับ แบ่งกลุ่มกันก่อน แล้วครูก็จะให้ อุปกรณ์ อุปกรณ์ก็จะมี เซลล์ของบิงโก มี ใบความรู้ มีฉลากแล้วก็มีเข็มหมุดครับ อ่ะสองครับ ครูก็จะให้นักเรียน เลขที่หนึ่งครับ มาจับฉลาก พอเลขที่หนึ่งมาจับฉลากเสร็จ ครูก็จะยังไม่บอกว่ามันเป็นหมายเลขอะไร ครูก็จะบอกว่า สมมติหมายครูจับนักเรียนจับได้หมายเลขสิบเจ็ด ครูจะมาอ่านว่าหมายเลขสิบเจ็ดเนี่ยคืออะไร หมายเลขสิบเจ็ดก็คือเป็นแหล่งที่ผลิตพลังงาน เอ ที พี อ่ะเป็นแหล่งที่ผลิตพลังงาน เอ ที พี เนี่ย มันคือความหมายของอะไร สิบเจ็ดก็คือ ไมโทคอนเดรีย มันก็คือผลิตพลังงาน เอ ที พี นั่นเอง อ่ะในตารางถ้านักเรียนมี ไมโทคอนเดรีย มีไมโทคอนเดรีย นักเรียนก็ปักเข็มหมุดลงไป อันนี้เราจะเล่นเรื่อยๆ เล่นไปเรื่อยๆ จน มีนักเรียนที่ว่า บิงโกเนี่ยมันเรียงกันในแนวนอน เรียงกันในแนวตั้ง หรือไม่ทะแยงซ้ายทะแยงขวา อย่างนี้ พอเรียงกันเสร็จ ก็ให้นักเรียนยกมือแล้วพูดคำว่าบิงโก แล้วครูก็จะไปตรวจแล้วก็ให้คะแนนนักเรียนนั่นเองครับ ก็ขอจบการนำเสนอสื่อไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ